วันนี้นะคะเรากำลังขึ้นต้นไม้ให้กับลูกค้านะคะ มีหลากหลายเลย อันนี้เป็นหมอนทองกิ่งข้างนะคะ ส่งไปสุโขทัยนะคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นกิ่งข้างแล้วก็ยังมีอะไรอีกอะมีทรงกระเทยนะคะ กระเทย เดี๋ยวให้ดู ได้ดูลองกองก่อน อันนี้เป็นลองกองนะคะ ขอบคุณออเดอร์มากๆนะคะ ลองกองมังคุดแตกฟาง มังคุดแตกฟาง แล้วก็อันนี้ทรงกระเทยแบบที่บอกไปกระเทย สวยมากเลยนะคะ จะเท่าอกแล้ว แล้วก็ยังมีมูซังคิงอีกนะคะ นี่ค่ะมูซังคิงนี่ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ภูมิใจนำเสนอ งาม งามพรับหมอนทองต้นใหญ่ไซส์นี้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ สวยมากๆเลย ขอบคุณออเดอร์มากๆนะคะ ดูความสวย ดูความแข็งแรงนะคะ